ไว้ชีวิตด้วยเธอ มังกรซ่อนกาย
พวกเจ้ารู้จักมวยไทยหรือเปล่า อ้าว นี่เจ้าก็เป็นนักสู้งั้นเหรอเนี่ย
เจ้าจะอ่อนโยนกว่านี้ไม่ได้ใช่ไหม
เยี่ยมสมบัติทอง
อ้าว นี่เจ้าก็เป็นนักสู้งั้นเหรอเนี่ย
มังกรซ่อนกาย แน่จริงก็มาสู้กับข้าสิ เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
ถ้าอยากจะท้าประลองแล้วก็เดี๋ยวจะทำให้สมหวังเดี๋ยวนี้ละ
แก้วล่อมังกรคู่ มังกรสายฟ้าพิโรธ
จิตวิญญาณแห่งมวยไทย
หนักยังไงนั่นแหละพี่ชายถูกยิงโดนแล้ว
ฝังรากลึกลงในใจข้าไปแล้ว เป็นมวยเหมือนกันนี่หว่า เจ้าแห่งยอดนักสู้
เจ้าร้ายกาจมาก
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
อยากลองโดนการลงโทษของราชินี
มังกรซ่อนกาย
ข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง ฮิฮิข้าเจ้าผู้อันดับ
มังกรซ่อนกาย
พระเจ้าเจ้ารวยแล้ว
ถ้วยสมบัติถ้วยสมบัติทอง ถ้วยสมบัติ
สหาย
แก้วล่อมังกรคู่
ไว้
มังกรสายฟ้าพิโรธ
ถ้วยสมบัติ
อย่าตีฉันดอกที่อยู่ริมนั่นคุ้มกว่า
มังกรซ่อนกายได้แต่หัวไม่เห็นหาง
ไว้ชีวิตด้วยเธอ
ขอร้อง อย่าตีเขาเลย